สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฝันจะพาทุกท่านนะมาพบกับนวัตกรรม CRISTINA HYBRID ค่ะ ที่หลายคนบอกว่าอันนี้นี่แหละเป็นจุดเด่นของเราเลยนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้คุณเนี่ยประหยัดค่าไฟได้มากแล้วนะคะ ยังทำให้การพักผ่อนของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างเงียบมากๆนะคะ เพราะว่าเสียงของเขาเบามากๆ เพียงแค่ ห้า เดซิเบลเท่านั้นค่ะ แล้ววันนี้เรามาตั้งโชว์ให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบกับปั๊มทั่วไปให้ดูด้วยนะคะ ทีนี้มาดูตัวปั๊มกันก่อนค่ะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของปั๊มของเรานะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ คือปกติเนี่ยก็จะอยู่ในอ่างอาบน้ำนะ แต่ว่าวันนี้เรามาตั้งโชว์ให้กับลูกค้าได้ดูกันนะคะ ซึ่ง CRISTINA HYBRID ของเรานะคะ นอกจากเสียงจะเงียบแล้วนะ การประหยัดพลังงานของเขาเนี่ยนะคะ ประหยัดได้สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็แรงดันน้ำเนี่ยนะคะ มากขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ที่เป็นจุดเด่นมากๆของเราเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเป็นการคงอุณหภูมิน้ำให้อุ่นคงที่ค่ะ โดยที่คุณเนี่ยนะคะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ นอนแช่ไปเลยชิวๆนะคะ ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง น้ำก็ยังมีอุณหภูมิที่อุ่นคงที่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระบบการทำงานของเขานะคะ มีแกนแม่เหล็กอยู่ตรงกลางปั๊มนะคะ เวลาที่น้ำเนี่ยผ่านแกนแม่เหล็กนะคะ แกนแม่เหล็กก็จะถ่ายนะคะ ความร้อนให้กับน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำที่วนกลับเข้ามาสู่อ่างเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอุณหภูมิที่อุ่นคงที่นั่นเองนะคะ ทีนี้มาเปิดให้ฟังเสียงกันดีกว่านะคะว่า ห้า เดซิเบลเนี่ยมันเบาแค่ไหนอ่ะตอนนี้ก็คือเป็นเสียงรอบๆข้างในงานของเรานะคะ ทีนี้ฝันจะเปิดนะพร้อมแล้วไปค่ะ และนี่คือแรงดันน้ำนะคะที่คุณได้ไปนะคะ มันจะช่วยประหยัดค่าไฟได้มากยังไง ได้มากตรงที่ว่าคุณไม่ต้องเปิดปั๊มไว้นานนะคะ โอเคทีนี้ค่ะไปดูปั๊มทั่วไป นี่คือปั๊มทั่วไปนะ ได้ยินเสียงปั๊มไหมคะ เสียงปั๊มดังมาก แล้วคุณจะเอาอะไรมาสบายนะคะ และดูแรงดันน้ำที่ได้นะคะ ก็อยู่ในระดับหนึ่งนะคะ เอาล่ะทีนี้จะเปิดเปรียบเทียบให้ดูนะคะ กับ CRISTINA HYBRID ของเรา เปรียบเทียบให้เห็นจะๆแบบนี้เลยค่ะว่าแรงดันน้ำนะคะ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ อย่างที่บอกว่าแรงดันน้ำของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแอดมินกันได้เลยนะคะ